คืนหนึ่งฝนตกหนัก เมฆสีดำปกคลุมท้องฟ้า อารุณพบสิ่งลึกลับที่ไม่ควรปรากฏ ทุกฝีก้าวของเขาเต็มไปด้วยความกลัว คุณกล้าติดตามเรื่องนี้จนจบหรือไม่ ขีดขีดขีด สายลมเย็นจากภูเขาเริ่มแรงขึ้น พาเอากลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นหญ้าตัดใหม่ ลอยเข้ามาในจมูกของอารุณ เขาหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบคอ เมฆสีเทาเข้มก่อตัวหนาแน่นเหนือทุ่งกว้าง เหมือนกำลังรวมแรงเพื่อปล่อยบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ฝน อารุณหยุดเดิน เขาก้มมองพื้น แสงวาบสีขาวสั้นสั้นฉายขึ้นจากใต้ดินราวกับประกายไฟ หัวใจของเขาเต้นเร็ว เหมือนเสียงกลองที่ดังอยู่ในอก เขาชูมือขึ้นแตะหน้าอก รู้สึกได้ถึงจังหวะเต้นที่ผิดปกติ หนัก หน่วง เหมือนถูกบางอย่างกดทับ เสียงลมหายใจของเขาดังชัด ผสมกับเสียงสายลมที่พัดเฉียดใบกล้วย ก่อให้เกิดเสียงสั่นระรัว เหมือนเสียงร้องของใครบางคนในระยะไกล เขาขยับเท้าอีกครั้ง แต่ดินใต้ฝ่าเท้ากลับนิ่งผิดปกติ เหมือนกำลังเหยียบลงบนผืนพรมเปียก อารุณชะงัก เขาเงยหน้ามองเมฆก้อนใหญ่ ซึ่งมีเส้นสายสีดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านในเหมือนเงาคน สายฝนเม็ดแรกตกลงบนแก้ม เย็นเฉียบ แต่มันไม่ใช่ความเย็นแบบน้ำฝน มันเย็นลึกถึงกระดูก จนเขาต้องกอดตัวเองแน่นขึ้น กลิ่นแปลกประหลาดเริ่มลอยมา กลิ่นคล้ายเหล็กสนิม ผสมกับกลิ่นควันไฟอ่อนๆ ทั้งที่รอบตัวไม่มีบ้านไม่มีคนไม่มีไฟใดๆ อารุณหันกลับไปมองทางเดิม แต่ว่าทางที่เขาเดินมาถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ หมอกนั้นเคลื่อนไหวเหมือนกำลังหายใจ เข้า ออก ราวกับมีชีวิต เขาส่งเสียงเรียก แต่เสียงกลับสะท้อนกลับมา เหมือนมีใครอีกคนพูดคำเดียวกัน ด้วยจังหวะเดียวกัน แต่เสียงนั้นทุ้มกว่า และช้ากว่าเล็กน้อย อารุณกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสเลือด เขาพยายามตั้งสติ แต่แรงสั่นจากดินใต้เท้ากลับรุนแรงขึ้น เหมือนหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้น เต้นแรงกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม เขาหันไปมองที่เมฆอีกครั้ง เส้นสีดำภายในเริ่มชัดเจนขึ้น กลายเป็นรูปคนยืนหันหลัง แขนทั้งสองข้างของเงานั้นค่อยๆแยกออก เหมือนกำลังเปิดประตูที่ไม่มีอยู่จริง และภายในมีแสงสีแดงสว่างจัด เหมือนเปลวไฟเงียบงัน สายลมพัดแรงจนเสื้อของอารุณตีไปตามตัว เขาเอามือปิดหน้า แต่สายตายังคงมองไปที่เมฆก้อนนั้น พร้อมกับความรู้สึกว่า มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา ใกล้มาก จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่ต้นคอ เขากลืนน้ำลาย คอแห้งผาก หัวใจเต้นหนักราวกับจะทะลุออกจากหน้าอก เขาไม่กล้าหันกลับ แต่ยิ่งยืนนิ่ง ลมหายใจด้านหลังก็ยิ่งชัดเจน แรง และใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าช้าๆ 1 9 2 9 ดังขึ้นบนดินเปียก แต่ไม่ใช่ฝีเท้าของเขา อารุณหลับตาแน่น และทันทีที่เขาหายใจเข้าอีกครั้ง กลิ่นเดียวกับเม็ดฝนเม็ดแรก กลิ่นโลหะผสมกับกลิ่นเผาไหม้ โชยเข้ามาแรงจนทำให้เขาแทบสำลัก เขาสั่นไปทั้งตัว เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ลม ไม่ใช่เสียงสะท้อน และไม่ใช่เงาในเมฆ มันเป็นบางอย่างที่กำลังยื่นมือเข้ามาใกล้ไหล่ของเขา ช้า ชัด และตั้งใจ ขีดขีดขีด อารุณตัวสั่นแรง เขาไม่กล้าหันหลัง แต่ลมหายใจร้อนที่ต้นคอยังคงชัดเจน เหมือนใครบางคนอยู่ใกล้จนสัมผัสได้ ฝีเท้าที่ดังบนพื้นเปียกค่อยๆหยุด แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นกลับทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนผิดธรรมชาติ สายฝนเริ่มตกหนักขึ้น กระแทกใบไม้เสียงกระทบพื้นดินดังระรัว หยดน้ำกระเด็นใส่หน้าของเขา เย็นเฉียบจนเขาสะดุ้ง เมฆสีเทายังคงหมุนวลอย่างช้าๆ และในความหมุนวลของมัน เส้นสีดำที่เคลื่อนไหวในเมฆเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เหมือนพยายามดึงบางสิ่งออกมา บางสิ่งที่ไม่ควรถูกเรียก อารุณรู้สึกเหมือนลมหายใจที่อยู่ข้างหลังเริ่มกระชับขึ้น มันแรง ชัด และหนัก ราวกับมีมือใหญ่จับที่ไหล่ของเขา เขาหันตัวช้าๆ แต่สายตายังไม่กล้าเผชิญหน้า เขาเห็นเพียงเงาเบลอ เหมือนหมอกกำลังบิดตัว และจากนั้นเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ อารุณ ชื่อของเขาถูกเรียกด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาซีดเผือด มือเริ่มสั่น ฝนตกหนักขึ้น น้ำกระเด็นกระแทกใส่รองเท้า ทำให้พื้นดินลื่น แต่เขายังคงยืนแน่น เพราะรู้สึกว่าถ้าเขาก้าวไป อาจไม่มีวันกลับ สายฟ้าครั้งแรกแอตกออกจากเมฆ สว่างวาบทั่วทุ่ง เงาสีดำในเมฆชัดเจนขึ้น เหมือนคนยืนหันหลัง แต่แขนของเงานั้นยาวผิดธรรมชาติ และค่อยๆ เคลื่อนไหวเข้าหาเขา อารุณถอยหลังช้าๆ แต่ดินเปียกพาให้เท้าเขาเกือบล้ม เขาพยายามประคองตัว แต่ความรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งดึงเข้าหา ร่างกายเขาแข็งค้าง ใจเต้นรัวจนแทบออกนออกอก เมฆหมู่นวลอีกครั้ง และเสียงฝีเท้าก็กลับมา แต่คราวนี้หลายคู่ เดินเข้ามารอบตัวเขา ช้า หนัก แต่ชัดเจน เหมือนกำลังล้อมรอบเขา หัวใจเขาเต้นรัว เหงื่อเย็นผุดขึ้นตามตัว อารุณรู้สึกถึงกลิ่นเหล็กและควันไม่ปะปนกัน ราวกับว่าโลกทั้งโลกกำลังถูกเผาไหม้ และเขาอยู่ตรงกลาง สายฟ้าอีกครั้งสว่างวาบ และครั้งนี้ เขาเห็นหน้าเหี้ยม ตาแดงสุก ยิ้มราวกับรู้ทุกความกลัวของเขา อารุณก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เท้าลื่น เขาล้มลงบนพื้นเปียก น้ำฝนไหลลงมาที่คอ และทันใดนั้น มือเย็นจับที่ไหล่เขาแน่น เขาสะดุ้ง หันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แค่ความรู้สึกหนักแน่น และเสียงหัวใจเขาที่เต้นแรงกว่าเดิม สายฝนหยุดชั่วขณะ โลกเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เมฆหมุนช้าๆ และเงาดำเริ่มคลี่ออก เหมือนเปิดประตูขนาดใหญ่ที่ไม่มีอยู่จริง และภายใน แสงสีแดงเข้มส่องออกมา ร้อนแรง เหมือนเปลวไฟเงียบ อารุณลุกขึ้น และพยายามวิ่ง แต่ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้า เหมือนดินเหนียวและหมอกพยายามยึดตัวเขา ทุกฝีก้าวช้า ทุกการเคลื่อนไหวยาก เหมือนโลกทั้งโลกกำลังต่อต้านเขา เขาหันไปมองด้านหลังอีกครั้ง เงาสีดำยังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้ แรงดึงดูดเหมือนสายแม่เหล็ก ดึงเขาเข้าไปใกล้ อารุณลืมตากว้าง และในแสงสีแดงจากเมฆ เขาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เงานั้นไม่ได้เป็นเพียงเงา มันเป็นร่างเต็มตัว แต่ไม่ชัดเจน เหมือนเกิดจากควัน แต่มีน้ำหนัก มีพลัง และมีชีวิต ลอมาหายใจร้อนพัดผ่านหลังเขาอีกครั้ง อารุณแทบทรุด แต่เขาพยายามฝืนตัวเอง และพยายามก้าวต่อไป แต่ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนมาขวางหน้าเขา สายตาเขามองตรง และทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีเสียงใด มีเพียงสายตาของร่างนั้น และความหนาวเย็นแผ่เข้ามาในจิตใจ อารุณยืนนิ่ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น สายตาของร่างนั้นเจาะเข้ามา เหมือนรู้ทุกความคิด ทุกความกลัว และทุกการเคลื่อนไหว ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แรง หนัก น้ำไหลลงพื้นเป็นลำธารเล็ก แต่เขากลับไม่รู้สึกเปียก เพราะจิตใจเขาถูกตรึง และสายตายังคงจับร่างนั้นแน่น ร่างนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ และในแสงสีแดง อารุณเห็นหน้าของมันชัดเจนขึ้น แต่เป็นใบหน้าที่เหมือนคนที่เขารู้จัก แต่ผิดเพี้ยน ผิดธรรมชาติ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ อารุณสะดุ้ง และพยายามวิ่ง แต่เหมือนมีแรงดึงดูด ร่างเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ทุกฝีก้าวเหมือนถูกทรายดูด ทุกลมหายใจเหมือนถูกกดทับ ร่างนั้นยื่นมือ ช้า มั่นคง และแน่น อารุณรู้สึกถึงความเย็นที่เข้ามาทั่วร่าง เหมือนความตายมาหยุดอยู่ตรงหน้า เขากัดฟัน พยายามข่มความกลัว แต่เสียงหัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม และทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหมุนรอบตัว แรง เร็ว และไม่มีที่ให้หายใจ สายฟ้าครั้งสุดท้ายสว่างวาบ และร่างนั้นหายไป เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้น แต่ความรู้สึกหนักแน่นยังคงอยู่ กดทับใจอารุณจนแทบขาดใจ เขาล้มลงบนพื้น เหงื่อเย็นผุดตามตัว น้ำฝนไหลผ่านหน้า และเขารู้สึกได้ถึงความว่างเปล่า แต่ก็มีบางอย่างอยู่ภายในใจ บางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ แต่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ขีดขีดขีด อารุณหายใจหนัก ร่างกายเขายังคงสั่นอยู่ ฝนเริ่มซา และเมฆสีเทาเข้มค่อยๆ แตกตัว แสงสีแดงจางหายไป เหลือเพียงหมอกบางเบา เขาลุกขึ้นช้าๆ และเริ่มก้าวเดินต่อบนทุ่งเปียก ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ใบไม้สั่นไหวตามสายลม เสียงนกร้องเบา น้ำค้างเกาะตามใบหญ้าเป็นประกาย แต่ใจเขายังคงเต้นแรง ภาพร่างสีดำยังติดอยู่ในความทรงจำ เหมือนภาพฝันร้ายที่ตื่นแล้วก็ยังเห็นชัด เขารู้ว่าเหตุการณ์นี้เปลี่ยนเขาไป ทำให้เขาเข้าใจว่า บางสิ่งในโลกนี้ เกินกว่าที่ตาและหูจะรับรู้ อารุณหยุดยืนกลางทุ่ง หันมองไปยังเมฆที่กำลังจาง และรอยยิ้มบางเบาเกิดขึ้นบนใบหน้า ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความเข้าใจ ความเข้าใจว่า บางความกลัวไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำร้าย แต่เพื่อเตือนให้เราเรียนรู้ และไม่ลืมคุณค่าของชีวิต ฝนหยุดตกสนิท น้ำค้างเริ่มสะท้อนแสงแดดอ่อนยามเช้า อารุณยิ้มอีกครั้ง และก้าวต่อไป แต่ครั้งนี้ เขาไม่กลัว เขารู้แล้วว่าหลังความมืด ต้องมีแสงสว่างรออยู่เสมอ ร่างของเขาเล็กลงท่ามกลางทุ่ง แต่จิตใจเขาแข็งแรงขึ้น ความทรงจำจากเมฆสีดำและร่างลึกลับ กลายเป็นบทเรียน และเรื่องราวนี้จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป เมื่อถึงหมู่บ้าน เขาหยุดที่ขอบทุ่ง หันมองกลับไปยังภูเขา เมฆสีเทาที่เคยหนาแน่น ได้กระจายหายไป ทิ้งเพียงความสงบและสายลมเย็นที่พัดผ่าน อารุณถอนหายใจลึก พร้อมกับรู้สึกว่าเขาพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แสงแดดอ่อนส่องลงบนทุ่ง น้ำค้างสะท้อนประกายเหมือนเพชรเล็กๆ อารุณก้าวเดินต่อไป และในใจเขา ความกลัวได้ถูกเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็ง เรื่องราวของเมฆสีดำ ร่างลึกลับ และฝนที่เย็นเฉียบ อาจไม่มีใครเชื่อ แต่สำหรับอารุณ มันคือความจริง ความจริงที่สอนให้เขารู้ว่า ชีวิตทุกวันมีทั้งความมืดและความสว่าง และบางครั้ง ความกลัวก็เป็นครูที่ดีที่สุด เขาหยุดยืนอีกครั้ง มองไปยังท้องฟ้า และรอยยิ้มบางเบาเกิดขึ้นอีกครั้ง สายลมพัดเบา พาเอากลิ่นดินและหญ้าใหม่เข้ามา อารุณเดินต่อไป พร้อมกับหัวใจที่สงบ และรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวอีก ทุ่งกว้างเริ่มมีชีวิต เสียงนกกลับมา และแสงแดดอ่อนลูบไล้ผิวหน้าเขา อารุณเดินต่อไป พร้อมกับความหวัง และบทเรียนจากคืนฝนและเมฆสีดำ ที่เขาจะไม่มีวันลืม